สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 14,200 กว่าท่านนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษที่แสนพิเศษมากๆของ FC หลายท่านนะครับ ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาตินะครับ ประจำปี 2567 นะครับ ซึ่ง FC หลายท่านพาบุตรหลานของท่านไปเที่ยวพักผ่อนนะครับ รวมทั้งนะครับวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนที่แสนพิเศษของ FC ผมเรียน FC เสมอว่าวันหยุดพิเศษนั้นเป็นวันที่ FC จะได้พักผ่อน และผมจะนำเอาเหรียญสำคัญนะครับ พระเครื่องและวัตถุมงคลทุกรายการมาให้ FC ได้ชมนะครับ มูลค่าและคุณค่าของเหรียญแต่ละรายการนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เป็นเหรียญพิเศษมากๆ ซึ่งเหรียญนี้ FC หลายท่านคุ้นเคยกันดี แต่ FC บางท่านก็อาจจะไม่ทราบว่าคือเหรียญที่ใดนะครับ นั่นคือเหรียญที่ระลึกครบรอบนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ6รอบนะครับครบ 6 รอบ 72 พรรษาในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2542 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับฉลองพระองค์ครุยมหาจักรี ครึ่งพระองค์นะครับ ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจารึกข้อความ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงด้านบนมีห่วงนะครับ เปิดด้านบนและมีลายกระหนกนะครับสองข้างตามที่ FC เห็นนะครับ เป็นเหรียญทรง รูปทรงเสมานะครับ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนั้น เข้มขลังมากๆ เพราะมีตราสัญลักษณ์นะครับ6 รอบในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ปี 2542 นะครับ ซึ่งนะครับเป็นตาภปรที่ด้านบนมีพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรนะครับ อยู่เหนือพระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ และก็ มีภปรนะครับอยู่นะครับ ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางพระแสงจักรนะครับประทับตรงด้านข้างมีพระ นพปฎลมหาเศวตฉัตรและมีนะครับรัศมีแผ่ออกโดยรอบด้านล่างมีข้อความ เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับพ.ศ. 2542 นะครับงดงามเข้มขลังนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ ในหลวงเสมาในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายว่า งดงามและเข้มขลังด้วยพระบารมีมากขนาดไหนเพราะ FC สามารถที่จะชมได้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ขอบคุณ